หนูทำของหนูไปเหมือนเดิมหนูทำองค์กรทำดีของหนูไปเหมือนเดิมหนูยังมีแรงหนูยังมีชื่อเสียงหนูทำของหนูไปเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่วันหนึ่งที่หนูแก่ตัวลงหนูไม่มีใครดูแลหนูพี่จะดูแลหนูเองนี่คือสิ่งที่เราแบบ
ประโยคนี้มันเป็นประโยคที่งดงามนะไม่มีคำว่ารักในนั้นนะแต่ดูคือรักมากอะ
ไม่มี เขาก็ไปซื้อที่สวนไว้ให้เพื่อบอกว่าตอนแก่ๆไม่มีแรงที่จะมานั่งบ้าบอคอแตกในวงการ
ค่ะ ลากเรือ
ลากเรือหรืออะไรแล้วหรือว่ามานั่งวีนแตกกับนางเอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ไปแบบเดินในสวนมีพื้นที่เรียบๆเดินดูอากาศดีๆกันนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เตรียมตรงนี้ไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูมีการวางแผนชีวิตไปด้วยกัน แต่ในระหว่างทางจริงๆแล้วคุณแม่ของพี่ก๊อต
ใช่ ค่ะ
ก็เหมือนมีปรามๆทางฝั่งลูกชายไว้ว่าจะดีเหรอลูกบุ๋มอ่ะเขาแรงนะ จริงเหรอเขา
คือคุณแม่เขาดูจากสื่อค่ะเขาดูจาก
ออก
อืม
สื่อแล้วก็ด้วยคำพูดของคนที่ไม่ได้รู้จักเราเขาก็จะโอ้ยปนัดดาผู้หญิงคนนี้ดูแรงเนาะก็คือเป็นเรื่องปกติแหละบอกว่า
ค่ะ อืม
นี่คือพี่ก๊อตมาเล่าให้ฟังหรือว่าเราเคยเจอคุณไหม
ยังไม่เคยเจอค่ะแต่พี่ก๊อตเล่าในรายการหนึ่ง แรกๆเลยแรกๆที่ออกสื่อแหละแล้วก็พอเล่าในรายการนั้นก็มีไหมว่ามีใครห้ามไหมว่าจะคบกับบุ๋มปนัดดาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าคุณแม่มีพูดมาเหมือนกันแต่เนี่ยเขาไม่ได้บอกบุ๋มนะ
อืม ค่ะ
เขาไม่ได้บอกบุ๋มแต่เพียงแต่ว่าเขาก็เล่าให้ฟังแต่เขาก็บอกว่าตัวเขาเองสิ่งที่เขาเจอเนี่ยบุ๋มไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ด้วยความตั้งใจว่าเอาล่ะเราจะเริ่มต้นครอบครัวมีการจดทะเบียนสมรสเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่คนอื่นก็ไม่ค่อยรู้
ค่ะ ไม่รู้ค่ะแต่เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ปิด
ค่ะ
คือก็มีสื่อเวลาไปออกรายการทีวีเวลาเขาถามว่าตอนนี้ความรักเป็นยังไงก็แต่งงานกันหรือยังแต่งแล้วค่ะ
อืม
จดเรียบร้อยแล้วค่ะก็บอกสื่อตลอดแต่ไม่เห็นมีสื่อมาเล่นจนกระทั่งมาตอนท้องนี่แหละถึงมาขุดกันว่าแต่งเมื่อไหร่ท้องเมื่อไหร่อะไรยังไง
ค่ะ ค่ะในความเป็นกระแสหนึ่งค่ะแน่นอนการวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นแน่นอนก็ต้องหามุมวิพากษ์วิจารณ์เช่น นี่มาเกาะบุ๋มปนัดดาหรือเปล่านะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วทั้งคู่ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกจะชัดเจนว่าต่างคนก็ต่างมีของตัวเอง
คือเขาก็ทำของเขามานะคะแล้วเขาก็อยู่ของเขาได้ลูกก็เรียนอินเตอร์ คือลูกเขาก็เรียนอินเตอร์ได้อะคือด้วยเงินเขาก็ต้องมีในระดับหนึ่งของเขาแหละ
แต่ก็สายเปย์เราไม่ใช่น้อย
ให้เป็นที่ให้เป็นรถให้เป็นของที่ต้องใช้จริงๆของที่เป็นทรัพย์สินของตัวเรากับของลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีกระแสหรือคนวิพากษ์วิจารณ์กันไปอุ้ยมันเกาะกินแน่เลยเขียนมึงงูงี้ไงมันกระทบความรู้สึกเขาไหม
ค่ะ
เขาไม่อ่านสื่อค่ะ ไม่ได้สนใจแล้วเราก็ไม่ได้สนใจที่จะส่งให้เขาด้วยเพราะว่าเรารู้ว่าเขาจะพูดว่าจะสนไปทำไมทำไมไม่ มองความจริงว่าคืออะไร
ค่ะ
ชีวิตจริงเราใช้ชีวิตยังไงเราอยู่กันยังไงมีความสุขแค่ไหน
อืม
ทำไมต้องสนใจโซเชียลคนที่เขาไม่รู้จักเราเขาดุผมด้วยนะ
อืม
เขาดุผมด้วยนะเขาบอกว่าทำไมต้องไปสนใจอย่างนั้น ชีวิตจริงของเราสำคัญกว่าทำไมไม่นอนพักผ่อนให้ดีๆทำไมต้องไปแบบ
ค่ะ อืม
สนใจคำคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยกลับโดนดุด้วยซ้ำไป
เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนดังกันในรายการ ClubFridayShow และมาถึงวันนี้นะคะ เรามีอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการดูรายการของเราด้วยทางแอป oneD ค่ะ
ค่ะ oneD สนุกฟรีดีทุกวันนะคะ เป็นแอปที่รวมเอาทั้งซีรีส์รายการละครจากผู้ผลิตชั้นนำมากมายค่ะ
ครับ สามารถโหลดฟรีดูฟรีกันได้แล้ววันนี้นะครับ ทาง App Store แล้วก็ Google Play Store นะครับ รวมถึงอีกหนึ่งช่องทางก็คือ www.oned.net นะครับ